สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับของเราบรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ล้อมรอบเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราจะได้บรรยากาศวิวทุ่งนาวิวธรรมชาตินะครับ ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับมีต้นไม้นะครับ เพิ่มความเขียวนะครับ ครับบรรยากาศน่าอยู่นะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับที่ดินพร้อมบ้านนะครับอยากเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับบรรยากาศดีเลยนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับนี่คือถนนหน้าบ้านของเรานะครับเป็นถนนลาดยางนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อกับข้าวนะครับจะมีตลาดนัดนะครับจะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลกับอีกเก้าร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อธุระไปซื้อของนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่แปดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบแปดกิโลนะครับของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางง่ายนะครับนะครับจากถนนเส้นหลักนะครับเข้ามาก็จะเป็นถนนเนี่ยครับถนนลาดยางนะครับเนี่ยถนนดีนะครับ มาได้ทั้งสองทางนะครับทางนี้ก็มาได้นะครับหรือว่าเราจะมาทางด้านนี้นะครับอ่ะผมหมุนตัวนะครับ เนี่ยครับมาได้หมดเลยนะครับถือว่า เดินทางง่ายนะครับแล้วด้านหน้านะครับของเราจะเป็นชุมชนนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะนะครับ เนี่ยเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับที่ดินมีบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับแล้วมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับบรรยากาศดีนะครับ ครับอ่ะผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่ครับหน้าบ้านของเรานะครับจะมีรั้วอยู่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับเรามองไปตรงด้านหน้านะครับนี่นะครับเราจะมีเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านนึงนะครับประมาณตรงเสาไฟฟ้านะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณยี่สิบสี่เมตรนะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศใต้นะครับครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับของเราก็ ตรงๆไปเลยนะครับจนไปถึง ด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณร้อยเมตรนะครับ ของเราจะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับมือถือนะครับหน้ากว้างยี่สิบสี่ลึกประมาณร้อยเมตรนะครับนี่ก็คือตรงๆไปเลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นะครับบรรยากาศว่าบรรยากาศน่าอยู่นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่สามล้านห้านะครับที่ดินพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับบรรยากาศน่าอยู่นะครับ ครับหน้าบ้านก็ก็จะมีต้นเขาเรียกต้นไทรนะครับนะครับเจ้าของปลูกเอาไว้นะครับตรงหน้าบ้านนะครับครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับแล้วก็จากเนี่ยผมหมุนตัวนะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับนะครับไปประมาณเสาไฟฟ้านู่นนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ จะกว้างอยู่ประมาณยี่สิบสี่เมตรนะครับ ส่วนด้านความลึกด้านนี้นะครับของเราก็ตรงๆไปเลยนะครับตรงๆไปตามแนวรั้วนี่เลยนะครับ ครับอ่ะผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมพาเข้ามาด้านในที่ดินของเรานะครับของเราจะเป็นพื้นที่ ถมนะครับถมแล้วนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับแต่จะเว้นไว้ด้านหลังนะครับประมาณหกสิบตารางวานะครับเป็นบ่อนะครับบ่อไว้เลี้ยงปลานะครับเนี่ยครับเราได้ทั้ง ต้นไม้บรรยากาศนะครับแล้วมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ นี่ครับนี่คือหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านจะมีรั้วนะครับ นี่ครับของเราจะปลูกมะม่วงปลูกมะละกอพวกเรียกว่าของกินนะครับที่ เราอยากกินนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าเราอยากจะเพิ่มเติมต้นไม้อะไรนะครับแล้วก็เพิ่มเติมไปได้นะครับ ต้นไม้ กำลังโตเลยนะครับอย่างมะม่วงบางต้นนะครับก็ออกลูกออกผลแล้วนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดิน หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นะครับบรรยากาศน่าอยู่นะครับ นี่ครับผมให้ เอฟ ซี ดูหลายๆมุมนะครับ หน้าบ้านเรายังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับเผื่อเราอยากจะ ปลูก บ้านเพิ่มขึ้นมาอีกสักหลังนึงนะครับหรือว่าด้านหน้านะครับเราจะทำเป็นร้านค้านะครับเนี่ยขายของได้นะครับด้านหน้าเพราะเราติดถนนนะครับ นะครับสวนก็ถือว่าสะอาดนะครับไม่รกนะนี่ครับ ครับบ้านนี้เพิ่งจะปลูกได้ประมาณปีหนึ่งนะครับพอดีเจ้าของเองนะครับอายุเยอะแล้วนะครับขับรถไม่ค่อยจะไหวแล้วนะครับ ก็เลยอยากขายนะครับ นะครับตั้งใจจะเอาไว้บ้านสวนนะครับแต่พอดีอายุเยอะนะครับขับรถ ไปมาจากกรุงเทพมาเนี่ยนะครับก็จะไม่ไหวนะครับก็เลยอยากขายนะนี่ครับแต่บ้านเนี่ยคือเพิ่งจะปลูกได้ยังไม่นานนะครับและสภาพบ้านนะครับเห็นไหมนี่เนี่ยครับ นี่นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่า บรรยากาศน่าอยู่นะครับตัวนี้เราก็มีโรง จอดรถอีกนะครับจอดรถได้หลายคันนะครับหรือว่าเราจะกั้นทำเป็นห้องเก็บของทำอะไรได้อีกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้คือถือว่า เหมาะเลยนะครับ เนี่ยเหลือพื้นที่เอาไว้ เยอะเลยนะครับเผื่อเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพักผ่อนที่บ้านสวนนะครับได้บรรยากาศความเป็นธรรมชาตินะครับเป็นส่วนตัวนะครับไม่วุ่นวายนะครับเหมาะเลยนะครับเดี๋ยวในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับตอนนี้ผมพาเดินดูรอบๆที่ดินของเราก่อนนะครับ นะครับด้านหลังนะครับเราจะมีบ่อเล็กๆอยู่ลูกหนึ่งนะครับเนื้อที่บ่ออยู่ราวๆประมาณ หกสิบตารางวานะครับนะครับเอาไว้ เลี้ยงปลาได้นะครับหรือว่าเราอยากจะปลูกบัวนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกบัวปลูกอะไรเข้าไปได้นะครับเอาไว้มอง ปลาในบ่อของเรานะครับเนี่ยมองบัวที่สวยนะครับนี่เนี่ย เนี่ยบ่อ นะครับมีปลานะครับเจ้าของเลี้ยงปลาไว้อยู่นะครับเนี่ย ถือว่าเนื้อที่บ่อก็ไม่ใหญ่มากถือว่ากำลังดีเลยนะครับ นะครับหรือว่าเราอยากจะ ทำศาลานะครับศาลาริมบ่อนะครับเนี่ยเราก็ทำสะพานนะครับแล้วก็เอาศาลามาตั้งตรงริมบ่อนะครับเห็นไหมครับได้ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็ตามชายขอบนะครับก็จะปลูกมะนาวปลูกมะม่วงปลูกขนุนนะครับเนี่ยครับของกินเยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับแนวเขตเรานะครับ นี่ครับดูขนุนในที่ดินของเรานะครับนี่เนี่ย นี่ครับลูกใหญ่มากนะครับนี่เนี่ยครับ นี่ครับมีอยู่สี่ลูกนะครับนี่เนี่ย เนี่ยลูก กำลังนี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยโอ้โห เนี่ยสามลูกเนี่ยนะครับตัดได้แล้วนะเนี่ยครับ นี่ครับ ต้นไม้นะครับ มีแทบทุก มุมเลยนะครับ เราดูแลอย่างเดียวนะครับเพราะเจ้าของเดิมเขาปลูกเอาไว้นะเพราะเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะได้บรรยากาศ วิวทุ่งนานะครับ นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นะครับไม่ต้องไปปลูกไม่ต้องไปเหนื่อยแล้วนะครับมีคนทำไว้ให้เรา หมดแล้วนะครับ เรามาดูแล ต่ออย่างเดียวนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับมาพักผ่อนนะครับ มาเอาบรรยากาศนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับของแปลงที่ดินของเรานะครับนี่นะครับ เสาเขตเราชัดเจนนะครับ ครับแล้วก็จากนี้อ่ะผมหมุนตัวปื๊ดนะครับด้านโน้นนะครับที่ผมเดินมานะครับด้านที่มีขนุนนะนะครับ ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตรด้านท้ายก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรเช่นกันนะครับ นี่ครับเราเลี้ยงปลานะครับให้อาหารปลาเช้าๆนะครับ นี่ครับได้บรรยากาศ แบบเขาเรียกว่าบ้านสวนนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็มีต้นไม้นะครับอันนี้มะม่วงเขาอกล่องนะครับ แต่ละต้นโตหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเหนื่อยปลูกละนะครับเนี่ย เขาทำเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วตัวบ้านก็ทำเอาไว้อย่างดีนะครับนี่นะครับ เนี่ยสียังอยู่ในสภาพใหม่หมดเลยนะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับเอาไว้นั่งพักผ่อนนั่งชมวิวบรรยากาศนะครับนี่ครับตัวนี้ก็คือเราจะทำเป็นเหมือนระเบียงมีโต๊ะนะครับเอาไว้นั่งมองวิวด้านหน้าบ้านนะครับเนี่ยครับ นะครับหน้าบ้านก็จะ มีวิวธรรมชาตินะครับมีต้นไม้นะครับบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับอ่ะผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับพอเราเข้ามาด้านในนะครับ ของเราจะมีอยู่หนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็หนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับนะครับอันนี้คือห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงใหญ่นะครับนะครับสามารถที่จะเอาไว้ต้อนรับแขกเพื่อนมานะครับเนี่ยเวลาเพื่อนมาแขกมาญาติมานะครับเนี่ยมีที่พักที่นอนนะครับเนี่ยครับ ดูสีนะครับยังอยู่ในสภาพใหม่นะครับเนี่ยเพราะว่าบ้านของเราเป็นบ้านปลูก ใหม่นะครับปลูกได้ประมาณปีหนึ่งเจ้าของบอกแทบจะไม่ได้มานอนเลยนะครับเนี่ยเนี่ยครับ ก็มีเหล็กดัดนะครับนะครับมีผ้าม่านมีม่านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมบ้านนะครับแล้วทำเอาไว้ดีนะครับครับห้องโถงเนี่ยนะครับจะมีแอร์อยู่นะครับเนี่ยมีแอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ ครับส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับเจ้าของบอกไม่ได้ให้นะครับแต่ถ้ามาดูชอบนะครับจะซื้อในราคาพิเศษหรืออะไรนะครับมาคุยกันนะครับนะครับของเราก็คือขายที่ดินพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับไม่ได้ให้นะครับ ครับอาผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนนี้ยังไม่มีแอร์นะครับ ห้องนอนก็ห้องนอนใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับหน้าบ้านนะครับเปิดกระจกออกนะครับมีมุ้งลวดนะครับแล้วมีเหล็กดัดนะครับเนี่ยลมลมเย็นนะเนี่ยครับลมผ่านจากนี่เห็นไหมนะครับจากตรงหน้าต่างเนี่ยครับแล้วก็ออกไปนี่เนี่ยนะครับนี่เนี่ย ผ่านออกไปตรง ห้องโถงนะครับเย็นนะนะครับลมเย็นดีนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีหน้าต่างอีกนะครับเนี่ยกลางคืนนะครับเนี่ยถ้าอากาศเย็นๆเรานอนนะครับเนี่ย เนี่ยครับเปิดพัดลมก็โอเคแล้วนะครับนี่ไหมเนี่ยครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับนะครับต้องให้เจ้าของมาเปิดกุญแจนะครับนะครับผมพยายามถ่ายหลายๆมุมนะครับ เอฟ ซี จะได้เห็นสภาพบ้านนะครับนะครับก็คือตามที่ผมถ่ายนี่เลยนะครับ ครับในห้องนอนนี่นะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่นะครับมีที่อาบน้ำนะครับ และตัวนี้ก็จะมีน้ำอุ่นด้วยนะครับช่วงหน้าหนาวนะปีที่แล้วนี่อากาศหนาวมากนะครับและหนาวนานนะครับมีที่ อาบน้ำมีน้ำอุ่นมีอะไรด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้คือ ห้องน้ำนะครับ นี่ครับห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนใหญ่นะนี่ครับ ครับอาจจะผมพาไปดูห้องครัวนะครับ นี่ครับห้องครัวนะครับห้องครัวจะอยู่ด้านนอกนะครับพอเราออกมานี่นะครับส่วนนี้จะเป็นห้องครัวสำหรับคุณแม่บ้านนะครับที่ชอบทำครัวกว้างๆครัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยเนี่ยครับ ห้องครัวก็มี หน้าต่างนะครับเปิดระบายอากาศทำกับข้าวนะครับล้างชามนะครับไม่ร้อนนะครับนี่ครับ เนี่ยมีซิงค์นะครับซิงค์ที่เก็บถ้วยเก็บชามทำเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับถ้าเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้นะครับเจ้าของบอกนะครับมาคุยกันนะครับอาจจะได้ราคาพิเศษนะครับเจ้าของบอกมีบางอย่างก็อาจจะ ไม่อยากเอาไปนะครับเนี่ยมันใหญ่มันหนักนะครับเนี่ยก็มาคุยกันนะครับ เห็นไหมครับดูฝ้าดูอะไรนะครับอยู่ในสภาพใหม่หมดนะครับเจ้าของบอกปลูกมานี่นอนไม่กี่ครั้งเองนะครับ ครับตรงห้องครัวนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นะครับห้องน้ำก็คล้ายๆกับห้องโน้นนะครับแต่ห้องนี้จะไม่มีน้ำอุ่นนะครับนะเนี่ยครับก็จะมีที่อาบน้ำต่างหากนะครับเนี่ยที่อาบน้ำฝักบัวนะครับ นะครับแล้วก็จะมี ชักโครกนะครับเอาไว้ ถ่ายหนักถ่ายเบานะครับ นี่ครับปูกระเบื้องปูอะไรไว้อย่างดีนะครับ ครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านในนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ ของเราเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวานะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่สามล้านห้านะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ